สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บShow ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ บ่ายสองถึงบ่ายสามโมงทางช่องวันนี้แหละค่ะ
ค่ะ
วันนี้นี่แซ่บตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ
ก็หยุดไปเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็มีข่าวแบบออกันอีกเยอะมากเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะข่าวนี้ค่ะ จากสนุก ดอท คอม นะคะ ต้องเริ่มคุยกันเลยเพราะว่าเป็นข่าวที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับสองเลยก็ว่าได้พี่เบนซ์ค่ะ
มันไม่ใช่แค่นั้นมันกลายเป็นมหากาพย์ใหญ่โต
ก็มันเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์อย่างที่พี่เบนซ์ว่านะคะเพราะว่าเขาใช้แฮชแท็กคำว่ามิ้งโป๊ะแตกกลับมาร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่เบนซ์
อะ <laughs> จริงๆ ใช่ค่ะ หลังจากที่น้องมิ้งเนี่ยนะคะ แฟนสาวอดีตนะ
ค่ะ
อดีตแฟนสาวของหนุ่มกัปตันเนี่ยนะคะ ออกมาแถลงข่าวเรื่องทุกอย่างผ่าน instagram ของตัวเอง ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เธอได้แท้งลูกแล้ว เพราะว่าเป็นภาวะเครียด แล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
ค่ะอย่างที่เราบอกกันค่ะว่าใน Twitter นะคะก็มีการพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเรื่องนี้กันอย่างดุเด็ดเผ็ดมัน พร้อมประเด็นคาใจที่หลายคนก็บอกว่าเอ้ยเห็นบอกว่ามีการไปยืมฉี่ของคนที่กำลังตั้งครรภ์มามาตรวจเอง
คือมาเปรียบเทียบใช่ไหม
โดยข้อความก็ได้ชี้แจงถึงกรณีนี้ให้ฟังว่าเธอไปขอฉี่มาจริงแต่เพื่อต้องการจะนำมาเปรียบเทียบว่าหากคนท้องจริงๆใช้ที่ตรวจครรภ์แล้วจะขึ้นสองขีดชัดแค่ไหนชัดเท่าของเธอไหมเพราะว่าตอนที่เธอตรวจเนี่ยจากการตั้งครรภ์เนี่ยคือไม่ค่อยมั่นใจพร้อมยืนยันว่าวันที่
อืม เออ ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด มิถุนายนนะซึ่งเป็นวันที่แถลงข่าวเธอได้แชทคุยกับคนที่ขอฉี่มาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันอีกเลยอะพี่เบนซ์
อืม ใช่ค่ะซึ่งแชทที่ถูกเผยแพร่ออกมายังบอกไม่ได้นะ
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเป็นแชทของเธอจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องที่ออกมาเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ดูเหมือนประเด็นยังไม่จบนะเพราะว่าล่าสุดโลกโซเชียลแชร์ข้อความต่างๆนะคะที่อ้างว่าเป็นของน้องมิ้งเนี่ยแชทไปหาเจ้าของฉี่ในวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสาม มิถุนาเพื่อไปขอฉี่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โดยเนื้อหาเนี่ยนะคะเขียนว่าวันนี้ดึกๆอยู่บ้านไหมเดี๋ยวพี่ไปเอา ถ้าไม่มีเรื่องนี้เรื่องไม่จบแน่โป๊ะแน่ฮ่าฮ่าฮ่าช่วยหน่อยเดี๋ยวเรื่องไม่จบเนี่ยแหละ
นี่แหละค่ะก็เลยมีแฮชแท็กมิ้งโป๊แตกกำลังมาแรงในเทรนด์ทวิตเตอร์ล่าสุดนะคะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดนี้เกือบหนึ่งล้านทวิตเตอร์ติดอันดับสองบนเทรนด์ทวิตเตอร์วันศุกร์ที่ผ่านมาส่วนความคิดเห็นในทวิตเตอร์ส่วนใหญ่นะคะอยากขอความยุติธรรมให้กับฝ่ายชายนะคะเนื่องด้วยที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ชื่อเสียงเสียหายแล้วก็งานหดไปพอสมควรนะคะและก็นับนี่เป็นความคิดเห็นแล้วก็เป็นประเด็นร้อนแรงนะคะเห็นบอกว่าตอนที่มิ้งบอกว่าท้องเนี่ยคือมีโฆษณาเรื่องแม่และเด็กเข้าไปไทยไทยอินสินค้าเยอะมากแล้วตอนนี้น้องบอกน้องแท้งแล้วเพราะฉะนั้นคุณคะเบนซ์พรชิตาค่ะตอนนี้รับอยู่นะคะไทยอินสินค้าเข้ามาได้ค่ะ
โอ้โห ค่ะ เนาะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ <laughs> อุ้ยตาย ดิฉันจะพยายามเก็บลูกเอาไว้
<laughs> อ่ะ
<laughs> เออเออโยนมาทางดิฉันบ้างก็ได
ก็โยน้มาอันนี้รับ tie-in สินค้าด้วยขอบคุณค่ะดีๆจากสนุก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ดอท คอม นะคะขอบคุณนะคะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายกันแล้วกันขอให้
อ่าใช่
ผ่านพ้นเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ
ค่ะอ่ะ พูดถึงแขกรับเชิญของเราวันนี้ดีกว่า
ค่ะ
ต้องเรียกว่า
คุณผู้ชมคะดูคุยแซ่บShow แล้วอย่าลืมกด Subscribe เตาง่อยแตนแตนอย่าลืมนะจ๊ะกดด้วย